เนาะ
กับบน
โอ้
ราคาตัวละแสนอยู่ ราคาแสนยังไง
อันนี้ตี
พี่เปาขายกี่ล้านเนี่ย
อันนี้40,000ครับ
42,500
<laughs>
ไม่ขาย
500กับพ่อ
เพราะว่าชนะมาแล้วไฟหนึ่ง
ไปหนึ่งต่อยตีไก่ลูกยาม
ตีที่เทิดไทย
เธอไทย
บอกว่าที่เทิดไทยด้วย
เธอไทยไหม พรุ่งนี้ไปตีอีกไหมพรุ่งนี้
2 โล 2 โล 4บอกว่า
น่ะเดี๋ยวดูหน้าแข้งก่อนตัวนี้
ดูแข้งมันว่า
ดูแข้งก่อน โอ้จะรอดไหมเนี่ย น้ำหนักกี่ปอนด์นี่
นะ
น้ำหนักกี่ปอนด์
เนี่ย โอ้น้ำปัดแอร์ก็ อะไรวะพอดี2 โล 2 โล 4
2 โล 4
2 โล
2 โล 4
2 โล 4ประมาณ 2,800 ปอนด์
<laughs>
เดี๋ยวตัวมาใส่เตาใส่ก่อนเลย ปั้มโชนก่อน
เชื่อเหรออันนี้มีสู้เหรอ
นี่เล็กก่อนนะ
อันนี้มันเล็กกว่า
ดูแข้งจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ไก่งามเพราะอะไร
ไงพวกคน
คนงามเพราะอะไรก็เหมือนกันไก่ทุกตัวมันก็ทำของมัน
นี่ไม่ใส่เยอะด้วยใช่ไหม
มันก็ลองให้เปียกดิมันก็ทำทุกตัวเนาะไก่
ลาย ลาย
อันนี้เป็นไก่ชนเฮียเปาราคาเป็นแสนครับไม่ขาย <laughs>